3 รอบด้วยกัน 3 งวดเลยในเดือนเดียวนะฮะคือ
ครับ ฮะ
1 กรกฎาคม 16 กรกฎาคม
ครับ
แล้วก็31 กรกฎาคม
ครับ
ซื้อเข้าไป
ก็ถือว่าเป็นประวัติการณ์นะ
ประวัติการ
ตั้งแต่โตมารู้สึกไม่เคยมี
ไม่เคยเจอ
นะครับ
จังหวะนั้นพอเหมาะพอดีไงวันเข้าพรรษามาชนกันพอดีถ้าเกิดว่า
ครับ
วันที่2ไม่ใช่วันเข้าพรรษา
เขาก็ล่นไปวันที่ 2 ครับ
มันก็เป็นวันที่ 2 ซึ่งปกติเข้าพรรษาก็จริงๆจะอยู่ประมาณกรกฎานะ
ครับ
แต่นี่คือวันพอดีวันเพ็ญวันอะไรพวกนี้ตาม
ครับ
พุทธคติ
ครับผม
ครับก็เลยทำให้มีการขยับแต่ว่าในเดือนสิงหาคมก็จะมีออกแค่
16 สิงหา
วันเดียว
งวดเดียว
นะครับนักเสี่ยงโชคก็
ก็ล่นมาเร็วขึ้น
กระเป๋าอาจจะ แบ่งจัดสรรดีๆวางแผนในการซื้อให้ดี
วางแผนให้ดี ตอนนี้ผมก็เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเลยเตรียมเลยเพราะผมเนี่ยเป็นคอสลากออนไลน์80 บาททางแอปเป๋าตัง
นะครับ นะจัดสรรกันให้ดีแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นความฝันเพราะว่าซื้อฉลากนี่ไม่ใช่เสี่ยงโชคอย่างเดียวนะจะได้ทำบุญด้วย
เตรียม ใช่เพราะว่ารายได้เนี่ยเขาเอาไปช่วยเหลือด้านสังคมช่วยเหลือเรื่องการศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ถูกต้อง